นะจ๊ะรสชาติเป็นยังไง แซ่บแล้วขาดน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าไม่ให้น้องใส่น้ำตาลเยอะนะเบาก่อนนะลูกเดี๋ยวจะเค็ม <laughs> อ้าวซอสเขียว เอาซอสไอ้นั่นด้วยลูกซอส น้ำปลาหนูไม่ใส่เลยนะหนูใส่แต่เครื่องปรุงอย่างเดียวเลย บ่แซ่บทำกับข้าวกันอีกแล้ว วันนี้เชฟออฟทำอะไร ผัดอะไรลูก ผัดดอกกระหล่ำใช่ไหม เอาหมูขึ้นไปเลย เอาไปทั้งจานเลยลูก นะจ๊ะรสชาติเป็นยังไง แซ่บแล้วขาดน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าไม่ให้น้องใส่น้ำตาลเยอะนะ ขาดน้ำตาลนิดนึงกับซอสก็แซ่บแล้วดูแล้วนะเป็นยังไงมั่งให้คุณแม่ชิมด้วย <laughs> เป็นยังไงแซ่บหรือยังแซ่บหรือยัง ให้คุณแม่ น้ำปลาหนูไม่ใส่เลยนะหนูใส่แต่เครื่องปรุงอย่างเดียวเลย เพราะแซ่บจืดจางก็ไปเติมกันเอานะคะ แต่ว่า เชฟเขาบอกว่าโอเคแล้วพอแล้วเขาบอก โอเคแล้ว อืม อยู่ขาว ผงนัวใส่ระบลูก ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัว น้ำปลาหนูไม่ใส่เลยนะหนูใส่แต่เครื่องปรุงอย่างเดียวเลย เพราะแซ่บหมดบ่เป็นยังเพราะว่าซอสเครื่องปรุงซอสก็เป็นรส ชูรสเหมือนกัน อ้าวใส่ผักลงไปลูก เอาคุณแม่นะคะ คล่องมากเลยค่ะ คล่องมาก
อืมเคยเฮ็ดแล้วบ่แซ่บ
บอใส่น้ำปลาเคยเห็ดแล้วบอแซ่บ โอเค สุกเรียบร้อย พร้อมรับประทานนะคะ ผัดดอกกระหล่ำค่ะ หอมเลยพี่น้องหอมเลย ขาดน้ำตาลนิดนึงกับซอสก็แซ่บแล้วดูแล้วนะเป็นยังไงมั่งให้คุณแม่ชิมด้วย <laughs> เป็นยังไงแซ่บหรือยังแซ่บหรือยัง ให้คุณแม่ นี่รอผักสุกนะคะ ผักกำลังไอ้นี่อยู่แป๊บหนึ่งปิดฝาก่อนค่ะ ชิมเลยนะหมดบ่เป็นยังเพราะว่าซอสเครื่องปรุงซอสก็เป็นรส ชูรสเหมือนกัน อ้าวใส่ผักลงไปลูก ซีอิ๊วขาวด้วย จะได้นัว ใช่มันขาดนัวมันไม่ได้ใส่ ซีอิ๊วขาว ผงนัวใส่ระบลูก ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัว ผัดเลย เอาพี่น้อง กระติบข้าวน้อยๆนี่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจ้าเลย ใส่หลายแซ่บหลาย อะไรนะลูกผงนัวบ่ รสดี
อืมเคยเฮ็ดแล้วบ่แซ่บ
บ่ใส่น้ำปลาเคยเห็ดแล้วบ่แซ่บ โอเค สุกเรียบร้อย พร้อมรับประทานนะคะ ผัดดอกกระหล่ำค่ะ จืดจางก็ไปเติมกันเอานะคะ แต่ว่า เชฟเขาบอกว่าโอเคแล้วพอแล้วเขาบอก โอเคแล้ว อืม อยู่ขาว ผงนัวใส่และบ่ลูก
บ่มี
ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัว น้ำปลาหนูไม่ใส่เลยนะหนูใส่แต่เครื่องปรุงอย่างเดียวเลย บ่แซ่บ เอาให้หมดเลย เชฟออฟทำกับข้าวไปแล้วจ้าวันนี้จะผัดดอกกระหล่ำจ้า ผัดดอกกระหล่ำใส่หมูนะคะ ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย อะไรนะลูกผงนัวบ่ รสดี นี่รอผักสุกนะคะ ผักกำลังไอ้นี่อยู่ แป๊บหนึ่งปิดฝาก่อนค่ะ ชิมเลยนะ ใส่น้ำตาลก็ใส่ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย โอ้ย ซีอิ๊วขาว ผงนัวใส่และบ่ลูก
บ่มี
ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัวซีอิ๊วขาวด้วย จะได้นัว ใช่ มันขาดนัวมันไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลก็ใส่ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย โอ้ย จืดจางก็ไปเติมกันเอานะคะ แต่ว่า เชฟเขาบอกว่าโอเคแล้วพอแล้วเขาบอก โอเคแล้ว อืม อยู่ขาว ผงนัวใส่และบ่ลูก
บ่มี
ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัวเบาก่อนนะลูกเดี๋ยวจะเค็ม <laughs> อ้าวซอสเขียว เอาซอสไอ้นั่นด้วยลูก ซอสจืดจางก็ไปเติมกันเอานะคะ แต่ว่า เชฟเขาบอกว่าโอเคแล้วพอแล้วเขาบอก โอเคแล้ว อืม ชิมใหญ่เลย โอเคหรือยังโอเคแล้วโอเคเลย ใส่หลายแซ่บหลาย อะไรนะลูกผงนัวบ่ รสดี จืดจางก็ไปเติมกันเอานะคะแต่ว่า เชฟเขาบอกว่าโอเคแล้วพอแล้วเขาบอก โอเคแล้ว อืม นี่รอผักสุกนะคะ ผักกำลังไอ้นี่อยู่แป๊บหนึ่งปิดฝาก่อนค่ะ ชิมหน่อยเลย ใส่ร้ายแซ่บร้าย อะไรนะลูกผงนัวบ่ รสดี จิ้มใหญ่เลย โอเคหรือยังโอเคแล้วโอเค ทำกับข้าวกันอีกแล้ววันนี้เชฟออฟทำอะไร ผัดอะไรลูกผัดดอกกระหล่ำใช่ไหม เอาหมูขึ้นไปเลยเอาไปทั้งจานเลยลูก หอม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  อ๋อปรุงแล้วทีนี้ น้ำมันหอยนะจ๊ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลก็ใส่ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย โอ้ย ขอบคุณแม่นะคะ คล่องมากเลยค่ะ คล่องมาก รอชิมนะคะอร่อย ฝีมืออย่างนี้เลย คุณแม่ฝึกมาแต่น้อย แต่เขาทำอร่อยก็ ผัดเลย เอาพี่น้อง กระติบข้าวน้อยๆนี่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจ้าชิมด้วย
ค่ะ
ใส่ลงไป ขาดนัวลูก ขาดนัวนิดนึง ผัดเลย เอาพี่น้อง กระติบข้าวน้อยๆนี่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจ้าชิมด้วย
ค่ะ
ใส่ลงไป ขาดนัวลูก ขาดนัวนิดนึงไปเลย ใส่ร้ายแซ่บร้าย อะไรนะลูกผงนัวบ่ รสดี รอชิมนะคะอร่อย ฝีมืออย่างนี้เลย คุณแม่ฝึกมาแต่น้อย แต่เขาทำอร่อย รอชิมนะคะอร่อย ฝีมืออย่างนี้เลย คุณแม่ฝึกมาแต่น้อย แต่เขาทำอร่อยก็ อยู่ขาว ผงนัวใส่ระบลูก ฮะผงนัวหมดอะไรกับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัวให้ชิมด้วย
ค่ะ
ใส่ลงไป ขาดนัวลูก ขาดนัวนิดนึง ผัดเลย เอาพี่น้อง กระติบข้าวน้อยๆนี่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆจ้าคุณแม่นะคะ คล่องมากเลยค่ะ คล่องมาก นะจ๊ะรสชาติเป็นยังไง แซ่บแล้วขาดน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าไม่ให้น้องใส่น้ำตาลเยอะนะเอาคุณแม่นะคะ คล่องมากเลยค่ะ คล่องมาก อ่า มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง อยู่ขาว ผงนัวใส่ระบลูก บ่มี ฮะผงนัวหมดอาล่ากับข้าวผงนัวหมดไม่เป็นไรรสดีก็หวานแล้วลูก ผงนัวอ่า มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่รอผักสุกนะคะ ผักกำลังไอ้นี่อยู่แป๊บหนึ่งปิดฝาก่อนค่ะ ชิมเลยนะทำกับข้าวกันอีกแล้ววันนี้เชฟออฟทำอะไร ผัดอะไรลูกผัดดอกกระหล่ำใช่ไหม เอาหมูขึ้นไปเลยเอาไปทั้งจานเลยลูก น้ำ